สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Chelsea Story นะครับผม วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเพชรเม็ดเอกที่เคยอยู่แมนซิตี้แล้วมาอยู่กับเชลซีนะครับผม จนถึงปัจจุบันนี้เขามีชื่อว่า โคล พาลเมอร์ หรือชื่อเต็มๆหรือชื่อเต็มๆของเขานั้นมีชื่อว่า โคลเจเมน พาลเมอร์ โคล พาลเมอร์เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสอง นะครับผม เขาเกิดและเติบโตในไวเทนซอร์ ภายในเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นเมืองเดียวกับไมค์ไทสัน ฟิลลี่ อ๋อซึ่งเป็นเมืองเดียวกับไทสัน ฟิลลี่ นักมวยแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู บี ซี และมาคัส แรชฟอร์ด รุ่นพี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ ที่อยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครอบครัวของโคล พาลเมอร์นะครับ เป็นครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางครับ วัยเด็กเขาเป็นคนค่อนข้างที่เงียบและชอบเก็บตัว แต่ด้วยความที่คุณพ่อของเขานั้นเคยเป็นนักเตะอาชีพมาก่อน ที่เคยเตะในลีกท้องถิ่นนะครับผม ทำให้เขาพาลูกชายไปซ้อมฟุตบอลที่สวนสาธารณะทุกวัน โดยมีคุณแม่คอยให้การสนับสนุนและแวว และแววการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาก็เริ่มเปล่งประกายขึ้นมา คุณพ่อได้พาพาลเมอร์เริ่ม คุณพ่อได้พาพาลเมอร์เริ่มตะเวนคัดตัวกับทีมฟุตบอลทีม เริ่มตะเวนคัดตัวกับทีมฟุตบอลอาชีพต่างๆ เพื่อส่งลูกชายเข้าสู่อะคาเดมี่ โดยมีฝีเท้าในวัยแปดขวบของเขาไปเตะ โดย โดยฝีเท้าในวัยแปดขวบ โดยฝีเท้าในวัยแปดขวบของเขานั้นได้ไปเตะตา สองยอดทีมเมืองเชสเตอร์ สองยอดทีมเมืองแมนเชสเตอร์ อย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สุดท้ายคุณพ่อก็ตัดสินใจ ฝากฝังลูกชายกับเมือง ฝากฝังลูกชายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูแล ด้วยเหตุผลที่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวก ด้วยเหตุผลที่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของทีมเรือใบสีฟ้ามีมาตรฐานมากกว่า ทำให้ครอบครัวทำให้ครอบครัวของโคล พาลเมอร์ มั่นใจว่าทีมนี้จะปลุกปั้นลูกชายของตนได้เป็นยอดนักเตะได้ และพาลเมอร์ก็ให้และพาลเมอร์ก็ได้เข้าร่วมทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยู ยู แปด สำเร็จ สำหรับเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของโคล พาลเมอร์ พาลเมอร์โชว์ฟอร์มกับทีมชาติเยาวชนได้อย่างโดดเด่นในทุกรุ่นอายุ จนเมื่อได้ก้าวขึ้นสู่ทีม ยู สิบแปด เขาได้รับปลอกแขนกัปตันในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และในฤดูกาลนั้นเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในรายการพรีเมียร์ลีก ยู สิบแปด ลงสนาม สิบสี่ นัด ยิงประตูไป สิบห้า ลูก และจ่ายแอสซิสต์ ห้า ลูก อีกทั้งยังมีส่วนร่วมกับประตูทั้งหมด ยี่สิบ ประตูจาก ห้าสิบหก ประตูที่ทีมทำได้ ช่วยทีมเรือใบสีฟ้าวัยคะนองคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ไปอย่างสวยงาม เมื่อฟอร์มไปเตะตายอดกุนซืออย่างแมนซิตี้ อย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลา ทำให้พาลเมอร์ได้รับโอกาสสำคัญประเดิมลงสนามลงตัวจริงเป็นลงเป็นตัวจริงแบบเต็มเกมในลงเป็นตัวจริงแบบเต็มเกมให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ในเกมคาราบาวคัพรอบที่สี่ ในการพบกับเบิร์นลีย์ ซึ่งผลจบลงที่ทัพเรือใบสีฟ้าเอาชนะไปได้อย่างง่ายดายด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ซึ่งเป๊ปค่อนข้างประทับใจในฟอร์มการเล่นของเขามาก เนื่องจากเป็นนักเตะที่สามารถเล่นในแนวรุกได้หลายตำแหน่ง อาทิเช่น แนวรุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายและริมเส้นทางฝั่งขวา และเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวกลาง ถ้าเขาได้เล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวกลาง เขาสามารถเล่นเล่นได้อย่างอิสระ รวมถึงเล่นเป็นกองหน้าตัวตัวหลอก หรือ false nine ก็สามารถทำได้เช่นกัน เป๊ปเคยเป๊ปเคยพูดถึงพาลเมอร์ไว้ว่า สิ่งที่สิ่งที่ประทับใจในตัวเขาคือ ทัศนคติของเขา เขาคือคนที่อ่อนน้อมและทำงานหนักเสมอ เขามีสัญชาตญาณเต็มเปี่ยม และเป็นนักเตะที่ครบเครื่องเรื่องเดียวกับ แบบเดียวกันกับฟิล โฟเดน พาลเมอร์เล่นให้แมนซิตี้ชุดใหญ่ทั้งหมด สาม ฤดูกาล ลงสนามทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดทุกรายการ รวมการรวมการถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองยิงไป สี่ ลูกกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่ง สอง ประตูที่ยิงได้นั้นเป็นประตูสำคัญในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย ในช่วงตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ หนึ่ง กันยา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เส้นทางใหม่ของเขาก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อยอดทีมแห่งลอนดอนอย่างเชลซี ได้ทำการบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโคล พาลเมอร์ แนวรุกดาวรุ่งจากแมนซิตี้ ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ บวกแอดออนอีก ห้า ล้านปอนด์ พร้อมกับเซ็นสัญญาระยะยาวถึง เจ็ด ปี จนถึงปี ค.ศ. สองพันสามสิบ เจ้าตัวได้เปิดเผยกับสื่อหลังจากการย้ายทีมครั้งนี้ว่า ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้เริ่มต้นกับทีมใหม่ การที่ย้ายมาแห่ง การที่ย้ายมาที่แห่งนี้ เพราะเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ เป็นทีมพลังหนุ่มและกระหายในการลงเล่น รวมถึงผม รวมถึงผมที่จะได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา หวังว่าเราจะสร้างสิ่งที่แสนวิเศษณที่แห่งนี้ พาลเมอร์ได้พูดให้สัมภาษณ์กับสื่อ หลังจากย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับเชลซี พาลเมอร์เริ่มต้นกับเชลซีด้วยการอยู่ที่ม้านั่งสำรองในช่วงแรก โดยได้ประเดิมสนามนัดแรกในสีในสีในสีเสื้อเชลซี โดยการถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรอง ในแมตช์พรีเมียร์ลีก ที่เชลซีเปิดบ้านพ่ายให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ต่อหนึ่ง และวันที่เขาเริ่มเฉิดฉายก็เริ่มขึ้นในการออกสตาร์ทตัวจริงในแมตช์พรีเมียร์ลีก เจ็ด ตุลาคม ปี พ.ศ. สองห้าหกหก ที่เชลซีบุกไปถล่มเบิร์นลีย์คาบ้าน หนึ่งต่อสี่ โดยเกมนั้นพาลเมอร์รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปเป็นประตูนำ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งต่อสอง และเป็นประตูแรกในสีในสีเสื้อเซลในสีเสื้อเชลซีด้วย เขาปรับตัวให้เข้ากับทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนได้มากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมยังยึดตำแหน่งตัวจริงของทัพสิงโตน้ำเงินครามทุกนัดหลังจากนั้น จนถึงตอนนี้ พาลเมอร์ลงสนามให้เชลซีรวมทุกรายการ สิบเอ็ด นัดซัดไป สี่ ลูก เป็นจุดโทษทั้งหมดกับ สี่ แอสซิสต์ รวมถึงเป็นกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเชลซีไปเสียแล้ว นี่คือเส้นทางชีวิตการค้าแข้งของแนวรุกสารพัดประโยชน์ที่น่าจับตามองที่สุดในวินาทีนี้ บรรดาแฟนบอลทุกท่านต้องเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูมหัศจรรย์คนนี้ว่าจะพัฒนาไปถึงจุดไหน แต่สำหรับแฟนบอลเชลซีตอนนี้คงเรียกได้ว่า เป็นนักเตะที่ห้ามเจ็บห้ามป่วย และห้ามขาดเขาไปในไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไม่ได้เสียแล้ว เรามาดูสถิติการลงเล่นของโคล พาลเมอร์ ปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นให้เชลซีไป สามสิบเก้า นัด ทำทั้งทำประตูไปทั้งหมด สามสิบห้า ประตู สำหรับทีมชาติ พาลเมอร์ลงเล่นให้ทีมชาติ เมื่อปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด กับอังกฤษอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ลงเล่นไป หก เกม ยิงไป หนึ่ง ประตู เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นให้อังกฤษอายุไม่เกิน สิบหก ปี ลง สอง เกม ยิง ศูนย์ ประตู เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ลง สาม เกม ยิง หนึ่ง ประตู เมื่อปี สองพันสิบเก้า กับทีมชาติอังกฤษ อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ยิงลง เก้า เกม ยิงไป สอง ประตู เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ลงเล่น สิบห้า เกม ยิงไปทั้งหมด ห้า ประตู เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษ ลงเล่นไป สอง เกม ยิงไป หนึ่ง ประตู สำหรับ สถิติการลงเล่นให้สโมสรเชลซีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ โคล พาลเมอร์ ลงเล่นไปจำนวน หก เกม ยิงไปทั้งหมด หก ประตู และแอสซิสต์อีก สี่ ลูก ใบเหลืองอีก สอง ใบ เป็นสถิติที่ถือว่าโหดสุดๆเลยนะครับ สำหรับโคล พาลเมอร์ ที่เพิ่งลงเล่นไป หก เกม ยิงไปทั้งหมด หก ประตู ก็เฉลี่ยนัดละลูกที่เขาลงเล่น เขาสามารถยิงได้ หนึ่ง ลูก สำหรับสถิติที่เขาลงเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกม ยิงไปทั้งหมด หก ประตู และอีก สอง แอสซิสต์ ส่วนนับตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่เชลซีจนถึงณปัจจุบันเขาลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบสาม เกม ยิงไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลูก และ อีก สิบเก้า แอสซิสต์ จะเห็นได้ว่าโคล พาลเมอร์นั้นมีความพัฒนาในด้านการยิงประตูขึ้นจากที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก เอาละครับสำหรับประวัติของโคล พาลเมอร์คร่าวๆก็ มีประมาณนี้ก็ทำให้เรารู้ประวัติความเป็นมาของโคล พาลเมอร์ เป็น ตอนนี้ก็เป็นเรียกได้ว่า เป็นเพชร เม็ดเอกของเชลซี ที่เป็นทั้งของรักของหวงของเชลซีณตอนนี้ ก็คือ เป็นทั้งที่รักของแฟนบอลและเป็นทั้งที่รักของโค้ชณเวลานี้เลยนะครับ เพราะว่า ตามสถิติแล้วเขาเหมือนเป็นเดอะแบกให้เชลซีณเวลานี้เลยก็ว่าได้ ครับประวัติความเป็นมาของโคล พาลเมอร์ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ